ป้าป้าเมื่อคืนน่ะมันไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อวานป้าป้าอยู่ที่จังหวัด
จังหวัดตาก
ลำปางครับ
เออลำปาง
ป้าป้าอยู่ลำปางอำเภออะไรคะ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองลำปาง ทำไมถึงมาฉิมพลีคะ
พอดีมีเพื่อนแนะนำอะค่ะเขามาผ่าตัดที่นี่สองตัวแล้วก็ปลอดภัยดีอะค่ะ ก็เลยเลือกที่จะมาที่นี่เพราะว่าที่ลำปางหมอไม่กล้าลงมีดนะคะ ก็เลยพาน้องมานี่เลย
ในระหว่างเดินทางนะคะจากจังหวัดลำปางมาที่ฉิมพลีหัวใจหยุดเต้นที่จังหวัด
ตากครับ
จังหวัดตากค่ะ
หัวใจหยุดเต้นป๊าป๊าปั๊มหัวใจขึ้นมา
ใช่ครับ
ป๊าป๊าหาปั๊มหัวใจทำยังไงคะ
ก็ผมลูบครับลูบแล้วก็กดกดกดแล้วก็ลูบครับ แล้วก็
แล้วเขาก็หัวใจเต้นขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับให้ครับให้ให้เขาคลายเครียด เครียดปุ๊บเขาก็ค่อยๆผ่อนแรงมาตอนแรกตัวเขาเก่งหมดเลย
นะคะ ป๊าป๊า เดินทางจาก ลำปางมาฉิมพลีกี่กิโลเมตรคะ
น่าจะแปดร้อยกว่านะครับ
แปดร้อยกว่ากิโลเมตร ถามเลยไกลไหม
ไกลครับไกลมาก
ไกลมากเดินทางตั้งแต่กี่โมงคะ
ออกมาประมาณสิบโมงครับ
สิบโมงเช้าอะ
สิบโมงเช้านะคะถึงกี่โมงคะหมอมน
สอง สองทุ่มค่ะ
สองทุ่ม
สองทุ่มนะคะคุ้มค่าไหมป๊า
คุ้มครับ
อ๋อสุดยอดเลยค่ะ
ใช่คุ้มมากเลย
เดี๋ยวเพิ่งปิดน้องตัว
อย่าเพิ่งปิดน้องวันนี้นะคะของเขามดลูกอักเสบนะคะเกือบจะเสียชีวิตแล้วส่งตรงจากลำปางนะคะเจ้าของน้องลูกบาสก็อยู่ลำปางบอกว่าหมอเก่งค่ะเจ้าน่านะคะหมออ่านภาษาอาจจะไม่ถูกไม่ต้องนะคะมามีอู้คำเมืองเป็นไหม
ใช่
เป็นเป็นเจ้า
เป็นเจ้าแบบมามีพูดนิดนึงว่าแบบว่ามาถึงหมอมนแล้วเป็นยังไงบ้างขอภาษาแบบอู้คำเมืองนิดนึง
ก็มาถึงหมอมนเนี่ยก็รู้สึก รู้สึกมั่นใจอะค่ะเพราะว่ามีตัวอย่างให้เราเห็นแล้วก็เราก็คิดว่าเราต้องได้ลูกกลับมาแน่นอนนะคะ มันมันก็เป็น มันเป็นอะไรอย่างที่เรารู้สึกดีใจมากเลย
อืมเฮาต้องได้ลูกกลับมาแน่นอนโอ้โหน่ารักจังเลยมีคนบอกว่าหมอมนเก่งขนาดเจ้าเออมีความสุขนะคะมีความสุขก็ให้หมอมีนะคะได้พูดสักนิดนึงเป็นยังไงบ้าง
อ่า พูดภาษาอะไรดี
อ่าคำเมืองเลยอู้คำเมืองหมอชอบหมอพูดไม่เป็นนะคะหมออยากพูดเหมือนกันแต่พูดไม่เป็นอ่ะพูดเลยค่ะ
ภาษา เออ ค่ะ ก็คิดว่าที่แรกก็ คิดว่าคิดว่ามาที่นี่น่าก็จะคุ้มค่าค่ะถึงแม้มันจะไกลแค่ไหนแล้วก็มัน มันใช้เวลานานเขาก็พร้อมที่จะเดินทางมา คิดว่าไหนๆจะพาแล้วถ้าลูกเขารอดเนี่ยก็คือมันคุ้มแล้วก็เขาก็บ่ต้องนั่งร้องไห้อีกอะค่ะ
เราต้องนั่งร้องไห้อีกเพราะ
ตอนแรก
แล้ว
ว่าตอนแรกนั่งร้องไห้กัน
ก็ ใช่ตอนแรกถอดใจไปแล้วครับ
ถอดใจว่า
ใช่
ก็ท้อใจว่าถ้าพาตีลำปางก็อาจจะเสียชีวิตนะคะแต่มาหาหมอเนี่ยได้ได้ข่าวว่าหมอเก่งมาก จากเพื่อนก็เลยว่าไหนๆก็ไหนๆมาละลำปางกรุงเทพบ่ไก่สำหรับเฮา
ให้เอ่ยชื่อเพื่อน
เพื่อนชื่อน้อยนาน้องน้อยนา
เออ
ลำปางเป็น
เจ้าของน้องพอใจ
เป็นเจ้าของน้องไข่หวานกับน้องแมม
อ๋อไข่หวานกับน้องแหม่มอ๋อผิดบ้านไข่หวานกับน้องแหม่มนะคะ ให้ขอบคุณเขาได้เลยนะ
ขอบคุณค่ะก็ขอบคุณให้นาเจ้าตีแนะนำหมอมนคนเก่งฮือปีเนาะ
โอ้ยขอบคุณ
ปีก็รู้สึกว่ามันก็เป็นความซาบซึ้งใจอะค่ะตีน้อยนาแนะนำถ้าแบบมีน้อยนาก็ก็บอกว่าจักหมอมนเลย
เออในวันนี้นะคะโผล่โลกมาแล้วนะคะพร้อมกลับบ้านดุจริงอะไรจริงนะคะเขาบอกว่าเต็มที่กับชีวิตมากๆนะคะบอกว่าหมอเป็นพวกความหวังของพวกเรามามาเออ <laughs> มีแมวแมวด้วยนะขอบคุณนะคะคุณเขมนัสนะคะสวัสดีค่ะคุณธนชกรบอกดีใจด้วยนะนะคะ ก็สำหรับวันนี้เอามาให้ดูกันกับอีกหนึ่งชีวิตนะคะที่เรียกว่าป๊าป๊าขับรถมากลัวมากระหว่างทางปั๊มหัวใจขึ้นมาด้วยนะคะ
ใช่ครับ
และมาถึงหมอได้ผ่าเรียบร้อยนะคะก็ฟังแม่พูดแล้วจะร้องไห้ตามนะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะและขอบคุณที่พามาเจอกันนะคะบ๊ายบาย